โอเคครับวิธีการซ่อมซิปที่มันแตกนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับใช้ไม่ได้ นี่ครับ อุปกรณ์ที่มีคือง่ายนิดเดียวครับแต่ขั้นแรกคือต้องดึงให้มัน เสมอก่อนนะครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ง่ายนิดเดียวครับคีม แบบนี้นะครับตัวเดียว แล้วก็สอดไปทางนี้ครับ กล้องมาใกล้เลยครับ เนี่ยครับสอดไปที่นี่นะครับ นี่ครับแล้วก็บีบตรงนี้ บีบตรงปลายมันนะครับ บีบไปนิดนึง นะครับทีนี้ก็ลอง ลองดึงกลับไปที่เดิมครับแล้วก็ลองรูดดูว่ามันจะได้ไหม นี่ได้แล้วเห็นไหมครับ เห็นไหม ขั้นตอนที่ ทำง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่ ได้คีมกดด้านหลังแค่นั้นเอง ทีนี้เราก็ ไม่ต้องเสียตังค์ที่จะไปเปลี่ยนซิปแล้วครับ โอเคครับสวัสดีครับ โอเคเนี่ยครับซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับลวด ดึง คล่องดีครับ เนี่ยง่ายนิดเดียว อย่าลืมนะครับคีมที่ใช้ เป็นคีมปากแบนลักษณะนี้นะครับ คลิป แค่นี้เองครับ โอเค งั้นก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ